สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเที่ยวห้วยกุดแคนอีกแล้วเด้อ มาเที่ยวห้วยกุดแคนแลนด์มาร์คอีกแล้ว ต้นดอกไม้ อืม
เนาะ หาก็ดีเลยแดนเอาบัดอ่ะ อ่าเอาไปกินไปดีสักกัน แดนน้ำกรดจะยัดมาซะน่ะ แม่นแล้วไปดิ โอ้ย บรรยากาศดีบักขนาดนี้
เนี่ยยามมื้อแลงอากาศดี
อืม พักคอมันขึ้นพุ่นแล้วตื่นๆนะ
ไหนพุ่นน่ะ
บ่ตื่นๆน้ำนี่แหละในไห้นี่แหละแต่ว่ามัน
โอ้มันอยู่ฟังอยู่สวนทางพุ่นน่ะ
มันบ่อยู่ได้ทั้ง
บ่แหมาจอบ จอบบ้านนะ
พุ่น วันง่ายๆง่าย แต่ว่าแกยังใส่ก็บ่กินเหลือแต่ยายกีแล้วบ่ทันได้อยู่
โอ้ เด้อพี่น้องเด้อมาเล่นน้ำน้ำกันแรง อากาศดี ดี พุ่น มาเที่ยวห้วยกุดแคนแลนด์มาร์ค นี่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของห้วยเด้อพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็เป็นทางหน้าเขาเจ้าปลูกผัก เจ้าปลูกผัก นี่ก็ปลูกต้นไม้นำทางนี่ ยาวไปเลย โอ้ตะเบ็ดกำลังสิตกดินพี่น้อง ตอนนี้ยามมื้อแลง กว้างใหญ่ค่ะเด้ พูดละฮะก่อนเฮาไปถ่ายพุ่นละโน่นโน่นก็หน่อย พุ่นละโน่นก็หน่อย นี่ละหม้องเฮาไปถ่ายฮะก่อน นี่นะหม้องแหล่งหาอยู่หากินของชาวบ้าน ศูนย์รวมของชาวบ้าน เจ้ามาใส่ด่างใส่เบ็ด หาปูหาปลา ยามกลางคืนก็ มาหากิน หาเลาะหากิน พู้น โอ้ ปลาไหม บักแฮงเลยพี่น้อง บรรยากาศ สุดยอด ขี่รถมาแต่บ้าน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ดอกไม้เขาเจ้าปลูก ปลูกอ้อมเลยเด้อพี่น้อง พู้น ปลูกอ้อมนำสายทางพู้น อุ้ย โอ้ เป็นหนทางสิล่มแล้วพี่น้อง มาเบิ่งทางไหล <laughs> นี่ก็หม้องท่อน้ำ ท่อระบายน้ำที่เขาเจ้า มาแต่ทางบ้าน ทุ่งนาเขาเจ้า ทางบ้านเขาเจ้า แล้วก็เถียงหม้องไอ้ นั่งเล่นเขาเจ้า มาหาปูหาปลา เขาเจ้าก็มานอนวันนอนเล่นอยู่นี่ล่ะพี่น้อง พู้นแหล้วทางย่าง ปลูกต้นไม้ ยังต้นบ่ทันได้ใหญ่ อย่างงามเลยพี่น้อง ต้นใหญ่ เป็นดอกตลอดปีเลยเด้อพี่น้อง ต้นดอกไม้ อย่างงามเลย โอ้ ไปเรื่อยๆ พื้นที่กว้างขวางเลยพี่น้อง เด้อเด้อพี่น้อง ตรงนี้พี่น้อง หม้องจ่าแซมอยู่ นั่นเด้อพี่น้อง นี่นี่ นี่ หม้องไอ้อนุสาวรีย์จ่าแซมอยู่หม้องนี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ เนาะ เขาเจ้ามาหาอยู่หากิน เสียงนกฮ้อง โอ้ย นกก็เต็มเลยพี่น้อง เสียงนกเสียงกา พู้นค่ำมาก็ โอ้ย บรรยากาศ ดีขนาด พู้นตะเว็น มื้อนี้บ่เห็นตะเว็นแล้ว มันครึ้มฝนตกทางใดบุ ฟ้าร้องตืดตืดอยู่ เดี๋ยวพาเบิ่ง ดอกไม้ ฝั่งทางนี้ ทางนาเขาเจ้าปลูกข้าว หว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว ข้าวกำลังเขียวงาม ทางนี้ทางเมือบ้าน ทางเมือบ้านเรา ขี่มอไซค์มา รถเรา ขี่มอไซค์มา เนี่ยสวนผักเขาเจ้า เจ้าปลูกผัก ผัก ผักไอ้ไว้ขายตลาด ส่งตลาด นี่พี่น้องสิให้เบิ่งอันหนึ่ง พี่น้องรู้จักบ่หยังนี่ ให้ทายเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทายว่ามันหยัง อันนี้ก็คือ เตาถ่าน เตาถ่านใหญ่ เขาเจ้าเฮ็ดไว้ท่าสุมถ่าน เพิ่นบ่เอาดินเดะ เพิ่นเอาอิฐบล็อกเฮ็ด เตาถ่านบักใหญ่เลยพี่น้อง เฮ็ดเทื่อหนึ่งได้ถ่านเป็นรถไถนาพู้น เฮ็ดใหญ่คัก เตาถ่านใหญ่ พู้นไม้นี่ไม้เขาเจ้าเผาถ่าน เต็มเลยพี่น้อง นี่ไม้เขาเจ้าไว้ท่าเผาถ่าน นี่เขาเจ้าปลูกผักสวนครัว ห้วยกุดแคนแลนด์มาร์ค นี่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อแลง อากาศเย็นเย็นอากาศดีอยู่บึง บ่แม่นบึงดอก คือห้วย ห้วยกุดแคน ห้วยที่ชุบเลี้ยงพี่น้องประชาชนอยู่ มีบ้าน บ้านหนองคู บ้านเมืองหงส์ บ้านหัวฝาย บ้านหนองผือ นี่ล่ะ ที่ได้ใช้บริการของห้วยนี้ว่าเถาะ เขาเจ้าสิมาหาปูหาปลาหาอยู่หากิน เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็ปล่อยควายลงนี่ ปล่อยควายลงห้วยนี่ ยามมื้อแลงก็เขาเจ้าก็ไปขึ้นเมือบ้าน เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ปล่อยนำนาแล้ว เพราะว่าเขาเจ้า ไอ้ หว่านข้าวเบิดแล้ว เขาเจ้าหว่านข้าวเบิดแล้ว ก็เลยปล่อยเอามาลงพี้ นี่หม้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนำเนาะพี่น้อง แล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอก พามาชมบรรยากาศเย็นเย็น บรรยากาศหนองน้ำที่ โอ้ เห็นแล้วก็มีแรง ความเย็นความชุ่มชื่นพู้นเขียวขจีต้นไม้ต้นหยังดอกไม้งาม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเบิ่ง มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณที่กดติดตาม ฝากกดไลก์กดแชร์นำเด้อจ้า น้องใหม่เฮ็ดคลิปใหม่บ่ทันเป็นเด้อพี่น้อง กำลังหัดเฮ็ด ขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเบิ่ง มาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า คลิปนี้พอส่ำนี้ล่ะจ้า